กรณีรถกระบะชนเสาป้ายบอกทาง ทำไมถนนหลักถึงต้องปิดสะเทือน มาพูดถึงความรับผิดชอบของคนขับรถกันเถอะ เหตุการณ์รถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทาพุ่งชนเสาป้ายจราจรบอกทางขนาดใหญ่ บนถนนกาญจนาภิเษกขาออกก่อนถึงแยกบางกรวย ไทรน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เมื่อเวลา 5:30 น.วันที่ 27 ตุลาคม ทำให้ป้ายบอกทางล้มลงมากีดขวางทุกช่องจราจรในเส้นทางหลักส่งผลให้การจราจรติดขัดยาวหลายกิโลเมตร เป็นเหตุให้เกิดคำถามว่าทำไมถนนหลักถึงต้องปิดสะเทือน มาพูดถึงความรับผิดชอบของคนขับรถกันเถอะ นายสิทธิชัยสารพรหมหัวหน้าหมวดทางหลวงบางบัวทอง รวมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ได้รีบลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุ และเตรียมนำรถเครนไม้เครื่องถอนป้ายบอกทางออกจากผิวการจราจร เพื่อเร่งการกู้คืนสภาพถนนให้กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วที่สุด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ได้เร่งระบายรถที่ติดสะสมให้เบี่ยงออกถนนคู่ขนานแทน นายสิทธิชัยกล่าวว่าช่วงเช้ามืดของวันนี้ตนได้รับรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทาที่ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนรถพุ่งชนเสาป้ายบอกทางก่อนถึงทางแยกบางกรวยไทรน้อยทำให้ป้ายบอกทางขนาดใหญ่ล้มลงมากีดขวางทุกช่องจราจรบนถนนกาญจนาภิเษกขาออกส่งผลให้การจราจรในบริเวณดังกล่าวเกิดรถติดสะสมอย่างรุนแรง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้รีบปิดเส้นทางหลักที่มีป้ายบอกทางล้มขวางอยู่และเปิดให้ใช้เส้นทางเบี่ยงคู่ขนานแทน เพื่อลดผลกระทบต่อการจราจรของประชาชนหมวดทางหลวงบางบัวทองได้ประสานงาน เตรียมนำรถเครนมารื้อป้ายจราจรขนาดใหญ่ออกเพื่อเปิดเส้นทางจราจรให้เป็นปกติ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนอกจากนี้ทางราชการยังจะเข้าแจ้งความเอาผิดกับคนขับรถกระบะคันดังกล่าว ที่ทำให้ทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหาย แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมคนขับรถกระบะจึงจะชนเสาป้ายบอกทางได้ ความสนใจอยู่ที่ความรับผิดชอบของคนขับรถในการป้องกันอุบัติเหตุเหล่านี้ควรมีการลงโทษอย่างเข้มงวดหรือไม่มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ